วิธีการถักสายยงยศลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ จะใช้เชือกหนัง 2 เส้น เส้นละประมาณ 180 ถึง 200 เซนติเมตร โดยเราจะใช้เชือก 1 เส้นก่อน นำเชือกหนัง 1 เส้นมา นำปลายเชือกมาวางทางด้านซ้ายมือและขวามือ โดยทางด้านซ้ายมือนั้นนำมาทำในลักษณะของตัว P โดยปลายเชือกจะชี้ลงด้านล่าง ใช่ไหมครับ ตัว P ก็คือเส้นยาวจะทับนะครับ เห็นไหมครับ เส้นด้านบนจะทับเส้นข้างล่างนะครับ ปลายเชือกชี้ลงด้านล่าง ฝั่งขวามือวางไว้ นำลักษณะของตัว P มาทับ เสร็จแล้วนำเชือกที่อยู่ทางด้านขวามือนั้นมาถักให้เป็นเงื่อนใยแก่ โดยลักษณะการถักนั้นจะทับเส้นที่ 1 อันนี้เส้นที่ 1 นะครับ นี่เส้นที่ 2 3 4 และ 5 ลักษณะของการทับและก็การลอดในลักษณะของการสลับกันนะครับ ทับเส้นนี้ ลักษณะของการทับเส้นที่ 1 ลอดใต้เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 3 ลอดใต้เส้นที่ 4 แล้วก็ทับเส้นที่ 5 มาดูกันครับ ทับเส้นที่ 1 นะครับ ลอดใต้เส้นที่ 2 นะครับ ทับเส้นที่ 1 ลอดใต้เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 3 นะครับ ทับเส้นที่ 3 ลอดใต้เส้นที่ 4 แล้วก็ไปทับเส้นที่ 5 แล้วก็ดึงทั้ง 4 เส้นนะครับ เราก็จะได้เงื่อนใยแก่ นักเรียนจะเห็นปลายเชือกนะครับ ปลายเชือกที่สามารถเอามาถักให้เป็นเงื่อนกาหลิกนั้น นักเรียนปรับความยาวให้มีความยาวประมาณ 10 ถึง 12 เซนนะครับ ความยาวของปลายเชือกแบบนี้นะครับ ให้มีความยาวประมาณ 10 ถึง 12 อันไหนที่มันยาวเกินก็ปรับให้มันลดลงนะครับ ดึง ดึงปลายเชือกให้สั้นลงนะครับมีความยาวประมาณ 10-12 เพื่อที่จะมาถักเป็นเงื่อนกาลิกนะครับ เมื่อเราปรับขนาดของเงื่อนยายแก่ให้ได้ความยาวปลายเชือกนะครับความยาว 10-12 เซนติเมตรพอประมาณนะครับ เราก็จะนำเชือกปลายเชือกทั้ง2เส้นนั้นมาถักอีกรอบหนึ่งจากที่เป็น1เส้นก็จะกลายเป็น2เส้นก็จะเป็นเงื่อนกาลิกนะครับโดยเส้นทางด้านซ้ายมือ มาถัก ตามเส้นขวามือนะครับ แล้วก็ปลายเชือกทางด้านเส้นขวามือนะครับก็มาถัก ตามเส้นซ้ายมือนะครับแยกคู่แบบนี้นะครับ เส้นซ้ายมือถักตามเส้นขวามือถักแบบนี้นะครับ อ้อมไปข้างหลังอ้อมออกมา ตามเส้นตรงนี้นะครับส่วนขวามือก็จะถัก ทางด้านเส้นซ้ายมือนะครับถักตามเส้นซ้ายมือไปครับอ้อมไปนี้ออกไปนี้ครับ เอามาลองดูครับ ซ้ายมือนะครับถัก ขึ้นบนนะครับตามเส้นขวามือนะครับ เห็นไหมครับ ตามเส้นนี้นะครับออกไปนี่นะครับ มันไปไหนเราก็ถักตามครับ ออกไปนี่แล้วก็ออกตามครับ เห็นไหมครับมันโค้งออกมานี่นะครับ เราก็ถักตามไปครับ ออกนี่นะครับ จาก1เส้นนะครับเห็นไหมครับก็จะกลายเป็น2เส้น แล้วปลายเชือกทางด้านขวามือก็มาถักเส้นทางด้านซ้ายมือตามเส้นทางด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับ ถักขึ้นข้างบนนะครับเห็นไหมครับ ตามนี้นะครับ ออกมานี่นะครับ เห็นไหมครับนักเรียนก็สังเกตดูนะครับเส้นไหนที่มีเส้นเดียวเราก็ถักตามเส้นนั้นแหละครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเราถัก จาก1เส้นกลายเป็น2เส้นไปแล้วนะครับ เห็นนะครับขึ้นบนนะครับ ออกตามนี้นะครับ มันไปไหนเราก็ถักตามไปเรื่อยๆครับ จนกลายเป็น2เส้นนะครับ แล้วปลายเชือกที่เหลือทำยังไงครับ นักเรียนเอามาสอด ขึ้นบนครับตรงรูตรงกลางนะครับ ถ้ามันเหลือเราก็จะตัดทิ้งนะครับปลายเชือก นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ สอดขึ้นปลายเชือกนะครับสอดขึ้นรูตรงกลางครับสอดเข้ารูตรงกลางนะครับ เราก็จะได้เงื่อน กาลิก เส้นที่หย่อนนะครับเราก็จะมาปรับให้ตึงนะครับ ไล่ปรับเส้นที่หย่อนปรับให้ตึงนะครับ ไล่ปรับให้ตึงดึงให้ตึงครับ ปลายเชือกตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดทิ้งนะครับปลายเชือกตรงนี้เราจะตัดทิ้งนะครับ เส้นที่หย่อนเราก็ไล่ปรับให้ตึงครับ ดึงไปเรื่อยๆครับจนตึงนะครับ เมื่อเราปรับขนาดเชือกให้ได้ตามต้องการแล้วเราก็จะได้ในส่วนของเงื่อนกาลิก เห็นไหมครับ นำเชือกอีกเส้นหนึ่งซึ่งมีลักษณะความยาวเท่ากันก็คือ180เซนติเมตรถึง200เซนติเมตร นำเชือกมาทบให้ปลายมีขนาดเท่ากัน นะครับแล้วเราก็จะนำปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งนะครับมา ผูกให้ปกติเลยครับผูกให้เป็นปมปกตินะครับ แบบนี้นะครับ ดึงให้แน่น ลักษณะของแบบนี้นะครับเราก็จะนำปลายเชือกที่เราผูกเป็นปมแล้วนะครับเข้าไปสอดตรงกลางของเงื่อนกาลิกนะครับ ยัดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะปรับ เชือกที่มันหย่อนอยู่ให้แน่นนะครับ ปลายเชือกทั้งสองเส้นนี้เราก็จะตัดทิ้งนะครับ จากเชือกที่มี2เส้นนะครับก็จะมีทั้งหมด4เส้นนะครับ โดย ตัวถักก็คือปลายเชือกนะครับมันจะมีปลายเชือกอยู่2เส้นแบบนี้นะครับจะเอามาเป็นตัวถัก ตัวแกนหลักนะครับจะเป็นเชือกที่ไม่ขาดนะครับจะเป็นเชือกที่เป็นแกนหลัก อยู่ตรงกลางนะครับ เราก็จะแยกเชือกให้เป็น4เส้นแบบนี้นะครับ ซ้ายมือและก็ขวามือ และตรงนี้คือแกนหลักนะครับ นำเส้นซ้ายมือ มาทับที่แกนหลัก ขวามือทับเส้นซ้ายมือ ขวามืออ้อมหลัง เส้นแกนหลัก แล้วก็ลอดขึ้นบนครับ ตัวนี้เราก็จะถัก ในส่วนของเกลียวโปรตุเกสหรือเงื่อนตะขาบนะครับ หรือตัวตะขาบนะครับ ดึงให้แน่นนะครับดึงให้แน่น ซ้ายทับแกนหลัก ขวาทับซ้าย อ้อมหลังแกนหลักขวาอ้อมหลังแกนหลักขึ้นบนครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนประมาณ 20-25 รอบนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของร่างกายของแต่ละคนนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ ซ้ายทับแกนหลัก ขวาทับซ้าย นะครับขวาทับซ้ายอ้อมหลัง ขึ้นบน ดึงให้ตึง ซ้าย ทับแกนหลักขวาทับซ้าย ขวาอ้อมหลัง ขึ้นบน ซ้ายทับแกนหลัก ขวาทับซ้าย ขวาอ้อมหลัง ขึ้นบน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ ของตัวตะขาบหรือเกลียวโปรตุเกสนักเรียนก็จะเห็นลักษณะของการเป็นเกลียวแล้วนะครับเห็นไหมครับ เมื่อเราถักได้ประมาณ 20-25 รอบ เราก็จะเห็นลักษณะของเป็นเกลียว โปรตุเกสหรือตัวตะขาบนะครับ 20-25 รอบขึ้นอยู่กับขนาดของร่างกายของแต่ละคนนะครับ 20 ก็ ขนาดของตัวเล็กนะครับ 25 ก็คือ นักเรียนที่มีขนาดตัวใหญ่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพลิกของเงื่อนกาลิกให้มาอยู่ฝั่งของตัวเรานะครับ เราจะทำตัวเงื่อนกาลิกอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามา ผูก ปลายเชือก ที่เป็นตัวแกนหลักก่อนนะครับ ผูกให้เป็นปมเหมือนเดิมครับ เพื่อที่จะอยู่ตรงกลางของเงื่อนกาลิกนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ เงื่อนกาลิกเราทำเหมือนเดิมเลยครับ เห็นไหมครับ ปลายเชือกทั้งสองเส้นนำมาทำเป็นเงื่อนกาลิกนะครับ เส้นซ้ายมือ ทำเป็นรูปตัว P นะครับ เส้นซ้ายมือทำเป็นรูปตัว P นะครับ ขวามือ วางไว้ปลายเชือกชี้ขึ้นบนนะครับ ซ้ายมือปลายเชือกตัว P ชี้ลงล่างนะครับเห็นไหมครับ ขวามือเส้นนี้ชี้ขึ้นบนนะครับปลายเชือก นำตัว P นั้นมาทับ ปลายเชือกที่อยู่ทางด้านขวามือทำเหมือนเดิมเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาปลายเชือกที่อยู่ทางด้านขวามือนั้นมาถักเป็นเงื่อนใยแก่เหมือนเดิมครับ ถัก ในลักษณะของการทับลอดล่าง นะครับ ทับเส้นที่1ลอดล่างเส้นที่2ทับเส้นที่3ลอดล่างเส้นที่4แล้วก็ทับเส้นที่5นะครับ ทับเส้นที่1นะครับ เห็นไหมครับ ทับเส้นที่1ลอดล่างเส้นที่2นะครับ มาทับเส้นที่3ตัวนี้นะครับ ลอดใต้เส้นที่4แล้วก็ไปทับเส้นที่5ก็ดึง ทั้ง4เส้น เราก็จะได้ ในส่วนของเงื่อนใยแก่นะครับ ปรับขนาดเชือก หรือเส้นของสายหนังให้อยู่ใกล้ๆของตัวตะขาบนะครับหรือเกลียวโปรตุเกสนะครับ เพราะเราจะเอาตัวของเงื่อนกาลิกนั้นไปสอดอีกรอบหนึ่งนะครับ ปรับขนาดความยาวของปลายเชือกให้มีความยาวประมาณ 10-12 เซนติเมตรเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำปลายเชือกทั้ง2เส้นนี้ซึ่งมีความยาวประมาณ 10-12 เซนติเมตรนะครับมาถัก ให้เป็นเงื่อนกาลิกเหมือนเดิมนะครับ โดยเส้นขวามือก็จะถักตาม ฝั่งนี้นะครับเส้นซ้ายมือครับ สอดขึ้นไปข้างบนแล้วออกมาฝั่งนี้นะครับ ทางด้านเส้นซ้ายมือนะครับก็จะมาถัก ฝั่งนี้นะครับตามเส้นขวามือถักออกมาฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับฝักออกมาฝั่งนี้นะครับ มาดูกันครับ จาก1เส้นก็จะกลายเป็น2เส้นเหมือนเดิมครับ ถักมาเรื่อยๆนะครับ นี่ออกไปนี่ใช่ไหมครับแล้วก็ถักตามครับ ต่อไปเส้นที่ เห็นไหมครับนักเรียนสังเกตดูครับจะมีอยู่ ส่วนที่เป็น2เส้นแล้ว ส่วนที่เป็นเส้นหนึ่งเห็นไหมครับเส้นยาวเห็นไหมครับเราก็จะมาถัก ตามเส้นที่มันมีอยู่เส้นเดียวอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ จาก1เส้นก็จะกลายเป็น2เส้น ถักสอดขึ้นบนนะครับขึ้นมานี้ตามนี่มาเลยครับตามเส้นนี้นะครับ ถักไปเรื่อยๆครับ ไปไหนแล้วก็ถักตาม มานี่แล้วก็ออกนี่นะครับ ปลายเชือกสอดขึ้นข้างบนเหมือนเดิมครับ สอดขึ้น ตรงรูที่อยู่ตรงกลางของเงื่อนกาลิกนะครับ ปลายเชือกสอดขึ้นข้างบนนะครับ เส้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ สอดขึ้นข้างบนนะครับ ของเงื่อนกาลิกนะครับ รูตรงกลางนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของเงื่อนกาลิกแล้ว เราก็จะนำปลายเชือก นะครับ ที่เราทำเป็นปมตรงนี้ไว้นะครับ ไปสอด เข้าตรงกลางของเงื่อนกาลิกที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ดันเข้าไปครับ เราก็จะได้เงื่อนกาลิก2ลูกเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็จะปรับดึง เชือกให้ตึงนะครับ เชือกที่หย่อนเส้นไหนหย่อนแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ เส้นไหนหย่อนเราก็ดึงให้ตึงนะครับ ดึงไล่ไปเรื่อยๆครับ จนเงื่อนกาลิกนั้นแน่นนะครับ เมื่อเรา ดึงเชือกตึง แล้วก็ปรับให้แน่นแล้ว เราก็จะได้ส่วนของสายยงยศลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ในลักษณะของสายยงยศที่เป็นสายหนังแบบนี้นะครับ